วันนี้ก็เป็นการประชุมนบคนะเป็นการประชุม ตามวงรอบของการประชุมเรื่องการ ดูแลในเรื่องของเกษตรกรชาวไร่ชาวนานั่นแหละเป็นหลัก นะครับก็มีหลายอย่างที่เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนไปอันนี้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ข้าวเราอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เดินหน้าไปตามนี้แหละนะหลายๆอย่างก็เป็นความ เดือดร้อนของภาคเกษตรกรเราพยายามดูแลให้ดีที่สุดแล้วกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการปรับเปลี่ยน อะไรกันบ้างในอนาคตนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหามากมายในเรื่องของการใช้งบประมาณที่มีอยู่จำกัดเหมือนกันนะครับแต่เราก็ยืนยันว่าจะดูแลให้ดีที่สุดนะ เรื่องอื่นมีอะไรไหม
นายกคะเรื่องจะยุบสภาวันนี้ที่ช่องวอในราชกิจจานายกอยากจะขอบคุณใครไหมคะที่ทำให้อยู่ได้ถึง4 ปีขาดไป2 วัน
ก็ คงยังไม่พูดอะไรนะ ก็ต้องรอราชกิจจาออกมาก่อนแล้วกันนะ อันนี้มันจำเป็นหรือเปล่าต้องพูดทำนองนั้นน่ะ ทำไม ก็ผมยังเป็นรัฐบาลอยู่เลยเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ว่า
แล้วจะเลิกกันเป็นรัฐบาลเลยหรือไงมันต้องอยู่กันถึงเมื่อไหร่เหมือนกันนะเพราะก็ต้องเป็นรอเลือกตั้งใช่ไหม เราจะตั้งรัฐบาลก็ถ้าทำได้เร็วมันก็เร็วอะนะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะกกตมาหารืออาจารย์วิษณุเรื่องของอำนาจครม.รักษาการ
ก็คือวันนี้จะออก ราชกิจจาจะประกาศในวันนี้ไหมคะท่านคะ ราชกิจจาจะออกวันนี้ไหมคะ
ก็บอกให้เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกออกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะ
แต่ขั้นตอนการทูลเกล้านี่ท่านทำไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ก็คงต้องอย่างนั้นละมั้งเนาะ เป็นนายกก็ต้องทำเองทำก่อนอ่ะ
แปลว่าขั้นตอนเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้รอแต่ประกาศในราชกิจจา
ก็ร
วันนี้ไหมคะ
อไงรอ
อยากจะทิ้งท้ายในช่วง รัฐบาลว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่เห็นต้องทิ้งอะไรเลย ก็ทิ้งแต่ฝาก ช่วยกันดำเนินการต่อไปในช่วงการรักษาการให้ดีที่สุดแล้วกัน นะแล้วก็ให้กำลังใจกับรัฐบาลหน้าในการจะทำงานให้มันเข้ากรอบที่เราทำอยู่ในปัจจุบันให้มากที่สุดเพราะว่าเป็นการทำเพื่อความมั่นคงยั่งยืนของประเทศเรานะ ในเรื่องด้วยกันนะเราก็ทำมาด้วยกันแหละทุกพรรคนั่นแหละ นะที่ผ่านมาก็ทุกพรรคก็ร่วมทำงานมาด้วยกันนโยบายที่ออกไปทั้งหมดที่ทำมา4 ปี ก็เป็นนโยบายที่เห็นชอบร่วมกันในครม.ไม่ใช่หรือใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีไม่ใช่ว่า เห็นด้วยไม่เห็นด้วย พูดกันไม่ได้ไม่ถูก เพราะอยู่ในครม.ด้วยกัน
ช่วงรอยต่อของรัฐบาลมีการเกียร์ว่างของข้าราชการเนี่ย
ท่านนายกคะท่านนายกหวั่นไหมคะว่าการเป็นรัฐบาล
ไม่หวั่นหรอกเพราะว่าผมก็กำชับไปแล้วนะแล้วผมก็พยายามไปตรวจไปดูติดตามงานอยู่ แล้วก็ช่วงนี้ก็คงต้องไปดูให้มากหน่อยเข้าใจไหมเพราะว่าเป็นกังวลตรงนี้เหมือนกันว่าโครงการที่มันติดค้างอยู่มันถึงไหนอะไรยังไงกำชับเข้านั่นแหละเพราะว่าอนุมัติใหม่อะไรมันก็ไม่ได้ตามกติกาของกกต.เนาะ
พรุ่งนี้เลยค่ะครม.ก็จะชี้แจงเรื่องอำนาจของครม.
พรุ่งนี้วันนี้ก็ไปประชุมกกต.มาแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คงชี้แจงในครม.นะจ๊ะ
ท่านนายกค่ะล่าสุดพลเอกประวิตรไปทานข้าวกับท่านอนุทินแล้วท่านสั ขยายได้ความเรื่องนี้นะเหมือนจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลล่วงหน้าหรือเปล่า
ก็ไปทานข้าวด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ มันก็เหมือนเป็นการจับมือเป็นพันธมิตร
ก็คุณไปคิดเอาเองหมดเลยแหละคุณไม่ได้มานั่งอยู่กับเขาคุณก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันผมก็ไม่ทราบ
ได้คุยกับท่านประวิตรเรื่องนี้ไหมคะ เรื่องที่เขาทานข้าวกัน
ทำไมเขาทานข้าวเขาไปไหนก็ต้องคุยด้วยหมดเหรอไอ้พี่ไปทำอะไรมาพี่ไปกินข้าวเพราะอะไรพี่กินข้าวกับเขาทำไมผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะจุกจิกแบบนั้นผมไม่ใช่
แล้วคุณท่านนายกได้ทานข้าวกับพลเอกประวิตร
เห็นคุณอนุทินบอกว่ามีการจับมือด้วยครับมีการจับมือครับร่วมกับ
ก็คุณคิดเราเองผมไม่เห็นรูปเขาจับมือเลยจับเหรอ
ไม่ค่ะคุณอนุทินให้สัมภาษณ์ว่าได้ไปคุยกับพลเอกประวิตรเรื่องของการเตรียม
อ้าวก็เขาก็ท่านคุยกันก็ถามคนพูดคนคุยที่ผมไม่ได้คุยด้วยนี่นะ ก็เท่านั้นแหละ จะถามอะไรที่เรื่องที่ผมไม่ได้อยู่เกี่ยวข้องกันแล้วกัน
นายกพร้อมร่วมด้วยได้ใช่ไหม
ไม่ทราบอ่ะไม่รู้อ่ะยังไม่เลือกตั้ง
โดยส่วนตัวเชื่อว่าจะได้กลับมาเป็นนายกอีกครั้งไหมครับ ส่วนตัว
ผมไม่คิดอะไรทั้งนั้นนะผมก็ทำให้ดีที่สุดก็แล้วกัน
ท่านนายกเห็นโพลค่ะผลสำรวจโพลว่าแล้วดูยังไงบ้าง
ก็เห็นก็คือเห็นนะ ก็โพลคือโพลโพลคือโพลใช่ไหม ก็แล้วแต่ มันอยู่ที่ประชาชนนั่นแหละต้องการอะไรยังไงนะที่มันควรจะถูกต้อง ที่มันควรจะทำให้ประเทศชาติไม่เสียหายนั่นแหละสำคัญที่สุดของรัฐบาลต่อไป ผมพยายามทำให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ท่านนายกภาพจับมือกันของแต่ละพรรคตอนนี้ในส่วนของท่านเองคิดว่าหากได้กลับเข้ามาเนี่ยจะจับมือกับใครเนี่ยวางไว้อย่างไร
ก็ไม่รู้สิยังไม่ทราบเหมือนกันว่าใครจะได้ใช่ไหม แล้วเขาจะจับกับผมเปล่ายังไม่รู้กัน ไม่ใช่ผมอยากจะจับเขาข้างเดียวได้เมื่อไหร่ล่ะ ก็แล้วแต่เอาประเทศชาติมาก่อนกันแล้วกันนะจะทำอะไรก็ตามขอให้นึกถึงประเทศชาติประชาชนเป็นหลัก
ท่านนายกคะในฐานะที่เป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยคิดว่าจุดขายของพรรครวมไทยสร้างชาติณเวลานี้คืออะไรคะ
อะไรนะ
จุดขายที่จะไปขายกับประชาชนในพรรคเนี่ยค่ะ
คือผมบอกแล้วไงว่าทุกอย่างเนี่ยก็ให้ดูผลงานการปฏิบัติการทำงานในช่วงที่ผ่านมานะ ก็ทั้งในส่วนของ ถ้าพูดในส่วนของพรรคเนี่ยมันก็คือพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหมจ๊ะซึ่งวันนี้ก็ลงเลือกตั้งกันทั้งหมดอยู่แล้ววันนี้ก็มีพรรคใหม่ขึ้นมาคือรวมไทยสร้างชาติที่นายกก็เป็น เขาให้เป็นประธานยุทธศาสตร์ซึ่งผมก็เอาแนวทางที่เราขับเคลื่อนกันเนี่ยไปขับเคลื่อนต่อ ใช่ไหมเพื่อไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนั่นคือวิสัยทัศน์ของเรา เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามก็ต้องคำนึงถึงวิสัยทัศน์ว่าเราต้องการประเทศชาติเราเดินหน้าไปทางไหนนั่นคือคำว่าวิสัยทัศน์ในอนาคต ในประเทศเราจะเป็นประเทศอะไรที่มีรายได้สูงขึ้นไหม เป็นรายได้ที่ เพิ่มขึ้นจาก รายได้ปานกลางอ่ะเป็นระดับสูงได้ไหมใช่ไหมนั่นคือความมุ่งหมายนั่นคือวิสัยทัศน์ของเรา มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะเราว่านะ ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมั่งคั่งแล้วอยากอยู่กันอย่างพอเพียงและยั่งยืนในอนาคต
นายกก้าวมาค่อนทางแล้วคิดว่าไม่ได้เลือกพรรค
อะไรนะ
ก้าวสู่สนามการเมือง
อะไรนะ
การที่นายกเดินมาวันนี้ค่อนทางแล้วคิดว่าไม่ได้ตัดสินใจผิด ในการที่เลือกเส้นทางแบบนี้ใช่ไหมคะ
คือ มันถามอย่างนั้นไม่ได้ผมก็ตอบไม่ได้ว่าตัดสินใจผิดหรือถูก ผมก็พยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะ
ผลเลือกตั้ง
ก็ต้องผลเลือกตั้งออกมาก็ตามนั้นน่ะก็ประชาชนต้องการยังไงก็อย่างนั้นแหละ นะ
ท่านนายกตัดสินใจเรื่องการเป็น
ท่านนายกจะลงปาร์ตี้ลิสต์จะลงสสปาร์ตี้ลิสต์ด้วยไหม
สมัครบัญชีรายชื่อหรือยังคะ
พอละไม่ตอบแล้วการเมืองทั้งนั้นเลย
Birthday ล่วงหน้าอยากได้ของขวัญชิ้นไหนเป็น
ก็ขอให้ประชาชนมีความสุขไม่แตกแยกไม่แบ่งแยกกัน รักสามัคคี รักษาสามสถาบันของเราไว้ให้ได้แล้วกันฝากไว้แค่นั้นนะ
มีคำพูดทำนองว่ากับพลเอกประวิตรว่าหากใครได้มากกว่าก็เป็นนายกไปอันนี้จริงหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ยินเนี่ยก็ท่านไม่ได้พูดกับผมเลย ก็ได้ยินก็ไปถามท่านนะ โอเคนะ ผมไม่ได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์สักเหตุการณ์นึงก็ถามผมผมไม่รู้ และผมไม่ได้สนใจจะอ่านด้วย ขอบคุณนะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ